โอ้ย เอาละเอาละ โอ้ นั่นนั่นนั่น นั่น นั่น นั่นปลาดุกปลาดุก ปลาเป้าหมายของเรา คือเงียบจ่อยแต่เนาะสี่ห้าคัน อุ้ยอุ้ยเอ้าคันนี้มีน้ำหนักครับ อุ้ย โอ้มีตัว สวัสดีครับพี่น้องพามาใส่เบ็ดครับวันนี้กับผม หมายนี่ครั้งล่าสุดมาใส่เหยื่อแมงจีซอนที่ว่าหมานมากๆเลยครับผมครับได้แต่ปลาช่อนตัวใหญ่เนาะ วันนี้ก็มาเหยื่อแมงจีซอนอีกแล้วครับผมครับ แต่ต่างกันนิดนึงตรงที่มันเป็นแมงจีซอนตายวันนี้ <laughs> หาแมงจีซอนสดๆไม่ได้ครับผมครับ หรือโคราชบ้านเองเรียกแมงซอนเนาะเพื่อให้เข้าใจตรงกันนะครับก็ขอเรียกว่าแมงจีซอนแล้วกันนะครับผมครับเพราะว่าภูมิภาคอื่นเขานิยมเรียกแมงจีซอนเนาะ <laughs> โอเคครับวันนี้ก็มาด้วยพร้อมเบ็ดสามสิบคันเหมือนเดิมกับผมครับเบ็ดเท่าเดิมเหยื่อเหมือนเดิมต่างกันที่เป็นกระต่ายนะครับครั้งก่อนใส่เหยื่อแมงซอนเป็น ครั้งนี้แมงจีซอนตายครับผมครับไปไปดูวิธีการใส่กันครับผมครับเหยื่อแมงจีซอนตายครับผม นี่แหละเนาะสภาพไม้ครับผมครับวันนั้นก็ใส่คล้องนี่แหละ หมานอยู่ครับผมปลาดุกตัวใหญ่ปลาช่อนตัวใหญ่เนาะแต่ปลาปลามันกินอยู่ฝั่งนู้นครับส่วนใหญ่เนาะ เอาละผมก็จะไปฝั่งนู้นแหละเหมือนเดิมแล้วครับผมครับ เหยื่อครับเหยื่อแมงซอนตายครับ แช่ตู้เย็นไว้หลายวันแล้วด้า จักจะคือมันอยู่พี่น้องลองดูเนาะ ลองดูลองดูครับผม แต่แต่ก่อนตอนเป็นเด็กหน่อยก็ใส่ก็คุณพ่อก็ได้ผลนะครับแมงซอนนี่แหละแมงซอนตายนี่แหละ นะ แต่แต่ก่อนปลาดุกมันชุ่มครับ วิธีเสียบเลยครับ เกาะตรงนี้ครับผม เสียบแกะไข่ใส่เดือนครับ ยาวตามตัวเลยนะครับ แล้วก็มาทะลุออกก้นนิดนึงนะครับนี่ งอตามตัวเบ็ดเลยครับผม เนาะปลายเบ็ดโผล่เลยก็ได้ครับ อืม <laughs> ใส่จมเลยครับ คันนอนแนบน้ำไปเลย เหยื่อถึงพื้นเลยนะครับ เหยื่อถึงพื้นไปเลยครับผม ให้สายย่อนๆเลย เพราะว่าปลามันขาบมันจะได้มีระยะ กลืนครับผมครับขาบไปบางบางตัวมันยังไม่กลืนมันจะขาบแล้วก็วายไปแล้วไปกลืนเนาะ ถ้าสายตึงมันอาจจะระแวงแล้วก็ปล่อยเหยื่อได้ สายเอ่อย่อนๆไว้เลยครับผม ซ่อนเบ็ดด้วย <laughs> นะครับ <laughs> ไปครับคันถัดไปตรงนู้น ครับใส่จมเลย คันเนียบน้ำเลยครับ นี่ <laughs> ตอนนั้นตรงนี้ก็ได้ปลาช่อนตัวงามเลยนะครับ มันอยู่ตรงกอบัวนี่แหละครับปลาดุกปลาช่อน ตรงนี้เป็นวังลึกครับผม แล้วก็จะเริ่มตื่นขึ้นไปนู่น ทางด้านนู้นก็ลงแหกันแล้วครับ ปลาน่าจะหนีมันโลมอยู่นี่นะก็ใส่วิธียิบเลย <laughs> มาลุ้นกันตอนเช้าครับ นี่เสียงปลาตีไหม ตุ่มต่ำตุ่มต่ำเลย เลาะฝั่ง แต่อาจจะเป็นปลาสูบครับ แต่ก็มีลุ้น แบบนี้มีลุ้น เสียงมันตีมือฝั่ง มันลบผมไปครับตอนแรกมันก็ตีอยู่ฝั่งนี่แหละพอผมมานี่มันก็ไปนู่น เดี๋ยวมันก็กลับมาครับผม ต่อครับผม มีลุ้นอยู่ เดินยามกลับครับผมว่าจะมาใส่ฟังนี่ครับเบ็ดที่เหลือ เหมือนมีอะไรแบบพลุ่งพลุ่งเม็ดขึ้นครับผมครับตรงเบ็ดผม เดี๋ยวดูจักหน่อยกันเด้อ เผื่อมันกินตามตูด แต่ก็ไม่เห็นคันเบ็ดหยบๆนะโอ้ดึงจริงแฮะอียะ มันดิ้นอยู่ตรงนู้นพอดีเลยนั่นนั่น อยู่ไม่เอา ไม่อ้อหลุดอุ้ยเพิ่งหลุดไปเมื่อกี้เลยแหละ เฮ้ยปลาผมว่า ปลาตัวงามด้วย ผมเห็นมันบุ้มแล้วก็เม็ดขึ้นบุ้ม โอ้ย เสียดายครับ นี่ คันที่สองครับกิน คันเด็กใส่ตรงนั้นเดี๋ยวผมก็เดินใส่ไปนู่นเดี๋ยวก็เดินกลับไปที่ใส่ฝั่งนี้ครับที่นี่ อุ้ยลุกไปตัวหน้าตัวตาเมื่อกี้เลยครับ เสียบเหยื่อไว้ครับผม มีรุ่นอยู่เด้เนาะ พอได้รุ่นอยู่ด้วยครับมีกินตามตัวอย่างนี้ก็ใจชื่นเลยครับผมเนาะ <laughs> เดี๋ยวปักไว้ครับโล่งๆนี่แหละ กลางคืนปลามันอาจจะขึ้นครับ อืม เสียดายครับมันไปพันกิ่งไม้เมื่อกี้อะ ทำให้พันกิ่งไม้นะเรียบร้อยครับผม มันตื่นผมมันเลยดิ้นแรงกิ่งไม้มันช่วยตึงไหวทีนี้มันก็เลยมี เรียกว่าอะไร มีความตึงอะเนาะมันก็เลยปลดไปเลย ครับใส่ไปเรื่อยๆเนาะเหลืออีกประมาณสักสิบกว่าคันนี่แหละครับผมครับ เอาสักค่ำเลยพี่น้องเลยตะวันกำลังตกดิน บรรยากาศสวยๆกับผมครับ เดินดูเมื่อกี้เดินดูกลับก็ยังไม่ไหวไม่ติ้งแล้วครับผมครับเอาละก็ไม่ได้มายามแล้วครับผมเจอกันตอนเช้าเลยเนาะ <laughs> จักเหยื่อจะเหลือถึงตอนเช้าไม่รู้ครับผม ผมมอแหนบกินหมดสะดอกอ่ะถือว่าทดลองครับทดลองทดลองวันหลังค่อยมาจัดเต็มกว่านี้ครับผมเนาะแต่ผมว่ามันเชิงคือเลยแหละมีกินตามตูดที่รุดไปนะวันหลังเดี๋ยวค่อยเอาเบ็ดมาเยอะๆแล้วก็หาแมงซอนมาเยอะกว่านี้ครับ เนาะวันนี้แค่ลอง ได้สักตัวหนึ่งก็ถือว่าประสบความสำเร็จแหละนะรอลุ้นตอนเช้า จะได้ขอตำน้ำพริกไหม <laughs> อรุณสวัสดิ์ครับผม <laughs> มากู้เบ็ดกันครับเมื่อคืนไม่ได้มายามไม่รู้ว่าเหยื่อเหลือพอถึงเช้าสักคันไม่รู้นะครับ <laughs> มีสักตัวไม่รู้ครับผมจะพอได้ต้มหมอปลาหรือเปล่าไม่รู้กันเนาะ หลังแรก หลังแรกก็ตามคาดครับผม เหยื่อลอนเหยื่อลอน <laughs> ไม่มีตัวครับ ไปไปเรื่อยๆครับผม เบ็ดสามสิบคัน คันที่สามยังเงียบอยู่ครับ คันนี้ก็เงียบ โอ้เหี่ยหมดแต่หัวค่ำนะมั้ง เฮ้ยทุกคน เอ่อคันถัดไปเหมือนมีดิ้นบวยบวยไปลุ้นกันน่าจะอยู่นะน่าจะอยู่น่าจะอยู่เอาไหม คันนี้ครับดิ้นบวยบวยอยู่ พาพี่น้องไปดู ตรงกอบัวนี่ นั่นน่ะนั่นน่ะยังดิ้นอยู่เลยน่ะตรงตำแหน่งเบ็ดครับ อู้อู้อู้ วางเบ็ดกันเด้อ วางเบ็ดกันเด้อเดี๋ยวพาพี่น้องดูว่ามันดิ้นยังไงเนี่ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง อู้หูหูอู้หู มีแต้มแล้วทุกคนมีแต้มแล้ว มีแต้มแล้วเนี่ย นี่นี่เดี๋ยวมันดิ้นเดี๋ยวมันดิ้น เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นู่นเขาผ้าผ้าโอ้ปลาดุกปลาดุก ปลาดุกปลาดุก โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาปลาก่อนเอาปลาก่อน โอ้ย เอาละเอาละ โอ้ นั่นนั่นนั่น นั่น นั่น นั่นปลาดุกปลาดุก ปลาเป้าหมายของเรา ไปขึ้นฝั่ง นั่น นั่นไงพี่น้องได้ต้มมะปลาจนได้ ไม่เหี่ยวกับผม เหยื่อแมงซอนตายครับใส่จม อืมมันมาพันก็ไม่ ได้ต้มมะปลาอยู่รุ่นนี้ครับผม กำลังนัวเลยแหละ เนาะ หมวงก็ไปแล้วมาซ้ำ ไม่คิดว่าจะได้ครับ ไว้นี่แหละครับผมเดี๋ยวขากลับค่อยเอาเนาะ อืมหวานหวานแล้ว <laughs> ไปละ ไปต่อกับผมเบ็ดเบ็ดเหลือหลายเลย มีปลาดุกอีกตัวไหมเนาะ ยังเหลือเบ็ดอยู่ฝั่งนู้นอีกครับผม อีกสิบห้าสิบหกคัน คันนี้เหมือนมีสายเป๋ๆมาทางซ้ายนิดนึงครับ ไปดูอยู่ไหม โอ้ไม่อยู่ <laughs> คันนี้ก็คือเป๋ๆนิดนึงไงนะครับ อู้อู้อู้นั่นไงมีตัวครับผม มีตัวโอ้ยปลาช่อนน้อย อู้ อ้าวนี่นี่นี่ เออมีปลาช่อนน้อยครับผม <laughs> แต่มีอีกตัวนึงครับ โอ้พอได้ต้มมาปลาอยู่ครับผม เฮ้ สองตัวนี่ถือว่าประสบความสำเร็จเลยเนี่ย แต่ตัวนี้ไม่ใหญ่ครับปลาช่อนน้อย อย่าปลดเลย นี่พอได้ต้มหมกปลาครับผม นะ โยนไปก่อน อืม ไม่ดิ้นครับผมครับ มันพันเยอะเลยเนี่ย คือเงียบจ่อยแต่เนาะสี่ห้าคัน อุ้ยอุ้ยเอ้าคันนี้มีน้ำหนักครับ อุ้ย โอ้มีตัว โอ้ยติดตายครับผม โอ้ ปลาช่อนอีกหนึ่งตัวครับ อืม ไม่มีอาการอะไรเลย ติดตายครับ ได้มาอีกหนึ่งตัว ช่อนตัวงามขึ้นมานิดนึงครับ อ้าวขอถ่ายดิเฮ้เหยื่อแมงซอนไต พอได้ต้มมะปลาอยู่ครับผม พอได้ตำน้ำพริก อืม นี่ นี่ พอดำมีดครับผม อืม อืม ในการในการตัวที่สามแล้วครับ อุ้ยมีดิ้นอีกแล้วมีดิ้นอีกแล้ว มีดิ้นอีกแล้วครับผมมีดิ้นอีกแล้ว อุ้ย อู้เข้าไปใกล้ๆมันถึงดิ้นครับ อ๋อดูกัน มีดิ้นอีกแล้ว ไหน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 เมื่อกี้ นั่นเม็ดพลุ่งอยู่นั่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยขออภัยครับตื่นเต้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางไว้ก่อน นี่ ลุ้นสดๆไปพร้อมกันเลยครับผม นี่นี่เมื่อกี้ดิ้นอ้วนดูเม็ดดูเม็ดน้ำคุ้นๆนี่ คันใหญ่ไอตัวใหญ่ไหม เฮ้ยโอ้ยังอยู่ เฮ้ยไปช่อน ช่อนครับผม ช่อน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  ช่อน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  นี่ ช่อนน้อยช่อนน้อย ช่อนน้อยช่อนน้อย โอเคตัวที่สี่ครับผมครับ อ้าวได้การเฮ อืมขนาดไม่ได้มายามครับผมครับ โอ้กินลึกเลยตัวนี้ เหลือบิดอีกสองคันนะครับ อืมหนึ่งสอง เหลือคันสุดท้ายครับผม โอ้ สรุปผลงานสี่ตัวครับทุกคน นะอยู่ในยามดาก็อยู่กับรถดาไปดูผลงานรวมกันครับผมคือคือ <laughs> โอ้มันกว่าที่คิดครับทุกคน มันกว่าที่คิด <laughs> แม้ไม่คิดว่าจะได้ สี่ตัวนะไม่คิดเลยจริงๆ ถึงขั้นคิดว่าเหี่ยวครับไม่เอาหมวงมานะคิดดู เพราะว่าเหยื่อแมงซอนมันหล่อนไวครับในความคิดของผมนะ และไม่ได้มายามด้วย <laughs> ปรากฏว่ารอบเช้ารอบเดียว ได้ปลาสี่ตัวครับผม เรียกว่าพอได้กินเลยน่ะเนาะ พอได้กินเลยน่ะ นี่ครับ โอ้เป็นปลาช่อน รุ่น งามๆสามตัวครับผม รุ่นเท่าเขาเรียกว่าเท่าดำมีดสามตัวสองสามตัว กับปลาดุก ใหญ่ๆตัวหนึ่ง นะครับ เนี่ยที่จริงตั้งใจมาล่าปลาดุกนี่แหละนะครับ แสดงว่ามันกินทั้งปลาดุกทั้งปลาช่อนเนาะทุกคนเนาะเหยื่อแมงซอนจมเด้อแมงซอนตายผมก็ซื้อเอาตามตลาดนัดนี่แหละที่เขาแช่แข็งมานี่แหละนะ อืมมันก็สดพอสมควรอยู่เขาแช่แข็งมานะครับก็เอามาใช้ได้ครับผมครับเนาะเดี๋ยวต้องมาลองอีกครับผมที่นี่จะใส่เบ็ดจากห้าสิบหกสิบคันเลย นะครับอันนี้มาลองแค่สามสิบคันได้ผลครับ เนาะเดี๋ยวยามกันด้วยรอบหน้าเนาะฝากติดตามด้วยครับผม รอบนี้ก็พอได้กินครับพอได้ต้มหมอปลา <laughs> สวัสดีครับ โอ้กระทะกระทะ